เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ ที่ผมได้มีโอกาสนะครับ เข้ามานั่งทักทาย เข้ามานั่งทำคลิปนะครับนะ ก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะหรือว่าท่านเก่าๆก็ดีนะครับ เมื่อท่านชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ ดูแล้วเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเรียนรู้ นะหรือเป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นๆนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะหรือว่ากดติดตามนะ ก็ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่าเวลาผม มีการอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่นะ ขึ้นไปนะครับนะก็จะทำให้ท่านได้รับการติดตาม ได้การรับชมนะครับนะได้การรับชมนะ ก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับนะ ของพระเกจินะครับแต่ที่มีนะครับนะ ที่ผมได้สะสมนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ เรียกว่าเป็น มากกว่าพระเกจิองค์อื่นๆนะ เรียกว่าผมเองนี่เป็นสายตรงนะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะทางด้านมีดหมอนะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับนะอะไรที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเรียกว่าผมก็เก็บเอาไว้ แทบจะทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อยันนะ หรือจะเป็นในเรื่องของผ้ารอยเท้านะครับนะ แล้วก็จะเป็นงาแกะนะ แล้วก็จะเป็นรูปหล่อนะครับต่างๆโดยเฉพาะล่าสุดนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะ กุพนมลอกนะครับนะ อยู่ในอำเภอท่าตะโกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะเป็นพระกุนะครับนะเป็นรูปหล่อที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะ ก็หากท่านไหนนะครับนะมีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็กดเข้ามาได้เลยนะครับนะก็สามารถมาพูดคุยมาติดต่อนะครับนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ทุกๆวันนะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเขาเรียกว่านะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็น มีดพับของหลวงพ่อเดิมเรียกว่าเป็นมีดพับก้นย่ามของท่านนะครับนะ เป็นมีดพับขนาดจิ๋วนะครับนะจะมาให้ท่านได้รับชมแล้วก็ที่สำคัญนั้น มีดที่ วางไว้นะครับนะบนหน้ากล้องก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะ จะเป็นมีดปากกานะครับนะ หรือเป็นมีดขนาดพกพาก็ตามนะก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับเอาล่ะครับก็ จะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับจะไม่เสียเวลาเยอะนะครับก็จะหยิบนะครับนะมีดเล่มนี้ให้ท่านรับชมเลยนะ เป็นมีดพับขนาดจิ๋วขนาดเล็กนะครับนี่นะ รวมด้ามฝักนะครับนะอยู่ที่ เกือบจะไม่ถึง3นิ้วนะครับนะ ตีซะ3นิ้วนั่นแหละนะ ประมาณนี้นะครับนะ เป็นมีดที่แปลกนะครับนะ ถ้าเรามองนะครับนะ มีที่ห้อยนะครับนะมีที่ห้อยคอนี่นะ นี่นะครับเป็นมีดที่ มองแบบผิวเผินก็จะเป็นเหมือนตะกรุดนะครับนะพอเราใส่เข้าไปใน ปอกแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนตะกรุดสามารถที่จะห้อยคอนะครับติดตัวไปไหนมาไหนได้ สบายนะครับนะ ได้สะดวกสบายมากเลยนะ อันนี้เป็นที่แขวนนะครับนะเป็นที่ห้อยคอนะสามารถที่จะใส่ สร้อยแล้วก็ห้อยคอไปได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่า จะ เขาเรียกว่าพกพาลำบากนะ ที่สำคัญนะครับไม้ที่นำมาทำนะปอกก็จะเป็นไม้คูนนะ ล้วนๆเลยนะครับนะเป็นไม้คูนล้วนๆเลยนี่ก็มาให้ท่านได้รับชมนะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในก็มาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปอกรัดนะครับแหมรัดนะ นี่นะครับก็ ถือว่ายังอยู่ครบถ้วนนะครับนะ มีดเล่มนี้มีอายุเป็นร้อยปีนะครับนะมีอายุเป็นร้อยปีเป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับนะก็มา ลองชมดูนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของภายในไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับภายนอกไปแล้วนะ ขออนุญาตซูมนะครับให้ท่านได้เห็นนะ ให้ท่านได้เห็นนี่นะครับนะเป็นไม้นะครับให้ท่านได้ดูไม้ผมพยายามจะ ไม่เลื่อนนะครับนะ ให้ท่านได้ เห็นชัดๆว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะ นี้พอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะครับไปภายในนี่นะ ภายในจะเป็นอย่างนี้นะครับนะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็ให้ท่านได้ดูเพราะว่ามีรอยเก็บใบมีดเอาไว้นะครับนะ มีพูดง่ายว่าเป็นเหมือนกับ ฝักมีดเนี่ยเหมือนกับเป็น2ชั้นนะเป็นไม้ชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2ก็จะเป็นเหล็กนะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่สำคัญนั้น ภายในมีดเนี่ยเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะที่นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ ก็ ข้างนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะแต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับความเก่านะ ผมเองจริงๆก็จะไม่อยากจะไปบอกว่าเก่าอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับนะอยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้บอกอยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้พูดดีกว่านะ นี่นะครับนะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบความเก่านะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลว่ากันง่ายนะ เพราะมีทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองมาจาก ประสบการณ์ตรงนะครับผมเป็นอย่างดีนะ ผมก็ว่าดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเพราะเราคงไม่ที่จะต้องไปเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะไปบังคับนะครับให้ทุกคนนั้น มองเห็นเหมือนกันนะครับนะคิดเหมือนกันนะ ทำเหมือนกันมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะ ก็คือจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีไอ้สองคนนั้นโยนตามช่อง นะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นอักขระทั้งหมด9ตัวนะครับจะมีอะมี เขาเรียกว่าสังนะครับอะสังนะแล้วก็ ตัววินะครับตัวที่3นะครับตัวที่4เป็นสุตัวที่5เป็นโลตัวที่6เป็นปุตัวที่7เป็นสะ นะครับนะตัวที่8เป็นพุนะครับตัวที่9เป็นพระนะ ถ้าเราจะอ่านนะครับก็ถือว่าเป็นอ่านเป็นประโยคก็อ่านว่าอาสังวิสโรปุสะผู้พระนะ เป็น เขาเรียกว่าพระคาถาที่ครอบจักรวาลนะครับนะ เป็นหัวใจของพุทธคุณนะ นะครับนะเรียกว่า มีความ เข้มขลังมากนะครับนะมีดเล่มนี้นะเป็นมีดที่เล็กนะครับแต่ก็เรียกว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูนะ เต็มไปด้วย ความเข้มขลังนะครับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับก็นะ ส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้นะ ก็จะ เป็นนะครับที่ท่านเห็นเป็นรอยตอกนะครับนี่นะเป็นอันนี้เป็นบทสวดถอยหลังนะครับนะ เป็นบทที่สวดถอยหลังนะ ก็จะ อ่านนะครับอาสังวิสโรปุสะปุพะนะครับแล้วก็ตรงนี้ถอยหลังก็ พระพุทธะนะครับพระพุทธะปุโรสุวิสังอะนะ อันนี้ก็จะเป็น บทสวดถอยหลังนะครับนะก็คือเป็น ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าสวดเดินหน้าแล้วก็ ตอกเดินหน้าแล้วก็ตอกถอยหลังนะเรียกว่าเราอ่านถอยหลังนะครับนะเป็นอย่างนี้นะ นี่ให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะผมพยายามซูมนะครับนะ ในทุกคลิปทุกวิดีโอพยายามซูมให้ท่านอ่านดูความเป็นธรรมชาติอ่านความเก่าอ่านดูพวกอักขระอะไรต่างๆนะครับที่สำคัญนั้นจะเป็นผิวเหล็กเนื้อเหล็กนะ หากท่านไหนอยากจะชมนะครับมีดเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบก็ ท่านก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับนะ แล้วก็ขอนะครับนะอยากจะชมนะครับนะ ภาพมีดทุกเล่มนะครับผมจะมีภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งเอาไว้นะ เป็นภาพนิ่งเอาไว้นะครับนะก็ ยินดีที่จะส่งให้ท่านได้รับชมนะอันนี้เป็นใบมีดจริงๆเลยนะครับที่อยู่ด้านในนะเป็นมีดที่ผ่านการ ใช้งานนะครับนะมาค่อนข้างที่จะมากนะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะอันนี้เป็น ใบมีดนะครับนะที่พับอยู่ด้านในนะ พับยังไงนะครับนี่นะครับก็นะเวลาเราจะเก็บเราก็ต้องพับอย่างนี้นะครับ นี่พับเข้ามานะครับพับอย่างนี้เลยนะ อันนี้นะครับเก็บ นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยนี่นะ แล้วก็อยู่ตรงนะครับนะตอกอักขระเอาไว้อาสังวิสุโรปุสะภูพะเอาไว้นะครับนะ เป็นที่ งดงามมากเลยทีเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่ครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ12นะครับนะ12นาทีกับ14วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็ เห็นว่านะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วย กันทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านดูแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ